ที่จะทำโพสต์ไว้ให้จะได้ จะได้ จะได้รู้ว่ามันเข้าได้
อืม
จะได้รู้ว่า เข้าได้ เข้าแล้วก็จะตก แล้วก็วัดไฟ ไฟ
งานพอแล้ว
คือว่า ไฟ ลูกศร
Fein willst du malen?
ยังเลย
Was?
แล้วไม่โทรมาอันนี้
Mhm. Live?
แต่แบบว่าเป็นไฟ
Mal live สด Wenn du was erzählen willst, dann geh in die Kamera und erzähl was. สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ จอมเทียมบีช
เราไม่บอกครับ
อาเมียนจอมเทียมบีช
สวัสดีค่ะ อินเทอร์เน็ตเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ตัวพัด
ป๊าป๊าขอยืมขาตั้งกล้องเขาได้ไหม
คนนึงดู คนนึงไม่มีอะไรทำ <laughs> เรากำลังเข้าห้องน้ำก็เลยมาดู
เดี๋ยวให้ดูมุมนี้นะคะ มีเพื่อนๆมาชมพระอาทิตย์ ตกกันเยอะแยะเลย ที่นี่ที่ไหน ซีซูกำลังเล่นทรายสนุกนะคะ อ้าว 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 สวัสดีค่ะ
ทำไมอยากอยู่ในกล้องไหมอยากทำมันซูๆไหมเดี๋ยวผมถ่ายให้
ไม่
<chuckles>
ไปเลย ไปอยู่ในกล้องเลย
ผมถ่ายไว้
ซีซูทำอะไรคิดถึงเทควันโดเหรอลูก ดูพระอาทิตย์ตกดีกว่า สวยไหมครับ ถ้าไม่มีใครดูหม่าม้าก็จะไม่ไลฟ์ไปแหละ
โอ้โหกดดันให้เขาดูต่อใช่ไหม
ไม่ได้กดดันค่ะ แต่ว่าขอให้ช่วยดูหน่อย ทักทายมาได้นะคะ เรามีเพื่อนๆดู เยอะเลย เรามีเพื่อนๆนั่งชมพระอาทิตย์ตกดินกันเต็มเลยครับ อ่า
Guck mal, die fahren ihre Jetskis mit dem Quad raus.
เพื่อความเป็น ส่วนตัวเราจะโฟกัสที่พระอาทิตย์ตกนะ คะ
Die fahren ihre Jetskis mit einem Quad raus.
ไหน
Nun, an Scheinwerfer an, das Quad.
ไหน
Da vorne, die Jetskis, siehst du auch am Strand. เห็นไหม
อ๋อ เห็นแล้ว
เขาจะแข่งเจ็ตสกีแหละ เขาเตรียมงานแล้ว มาม่าป่ะ ตอนนี้นะคะ
เขาจะกลับบ้านเขาจะเอาไป
มีเต็นท์เตรียมดูเจ็ตสกี
จะกลับบ้านแล้ว
ถ่ายไปข้างหลังไม่ได้เพราะว่ามีคนอยู่เยอะ เดี๋ยวเขาจะตีหัวหมาม้า
ฮะทำไมเขาจะตีหัวหมามา
ก็เขาต้องการความเป็นส่วนตัวไงลูก เราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วย เราชม พระอาทิตย์ ตก
Ja, ist schon sechs Uhr.
เหรอ
Müssen wir demnächst mal irgendwann zurück.
สวยไหมคะ อยากรู้จังเลยว่าหนึ่งคนนี่คือใครเอ่ย ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ
วัดไปแล้ว
อะไรอะลูก
วัด
เจ็ตสกีกลับบ้านเหรอ
ใช่
อือฮึ ใครไม่อยู่ใกล้ทะเลก็มาดูทะเลกับเราได้นะคะ ชมพระอาทิตย์ตกดิน เราไม่รู้จะไปไหนก็มาทะเลนี่แหละค่ะ
Sollen wir irgendwie Krabben suchen oder Muscheln oder so?
ฮัลโหล
Hm? ไปหาไหม
ฮัลโหล อาจารย์มา
ไม่เอาค่ะ
เขาไม่สนใจเลย เดินหนีเลยไปกับพ่อ
<laughs>
หันมามองแล้ว แม่ไปแล้ว เออหันมามองแล้ว <laughs>
คนขายของ มาขายนกให้ซีซู มาขายของเล่นให้ซีซู พ่อกับลูกใกล้จะเปียกละ มีใครอยากดูอะไรไหมคะ อยากดูคนเก็บหอยไหมคะ
เข้ามาในน้ำเหรอ น่ะ Geh aus dem Wasser raus.
โอ้
Und die.
มีหอยด้วย
นายเสฉวน
มีหอยใหญ่ๆไหม
ปู
เอาไปกิเอาไปทำอาหาร
เสฉวน
ปูอะไรนะลูก
ปูเสฉวน
โอ้พูดชัดมากเลย
เสฉวน
ปูเสฉวนถูกแล้วครับ
เสฉวนอะไร Einsiedlerkrebs.
อืม เสียดายหม่าม้าไม่ได้ถ่ายคลิป ว้าวพระอาทิตย์สวยแล้วซีซู กลมๆ มองจากตรงนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าคือสวยมาก สวยอ่ะ เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ อืม ถนนสายนั้นที่ทอดยาว เรื่องราวของฉัน เป็นจริง
ไปในนั้นเลย
ไปไหน
เดี๋ยวก็ปล่อยตัว
ปล่อยเลย
นี่ใส่ในเสื้อมามะ
นาย นาย นายไม่เอา ซีซูเสียงดัง
Sollen sie ein Wettrennen machen? นี่ให้มันซิงกันมามะ
พระอาทิตย์กำลังจะหายแล้ว พระอาทิตย์หายไป ซีซู พระอาทิตย์หายแล้ว ซีซู พระอาทิตย์หายไปแล้ว พระอาทิตย์กำลังจะหายลับขอบฟ้า พระอาทิตย์ตกแล้ว สวยมาก
อยากได้ใบไม้ใหญ่ๆอยากได้ใบไม้ใหญ่ๆอะคะ
อะไรนะครับ ใบไม้ใหญ่ๆอยู่ไหนอะคะ ไม่มีเลย ตรงนี้ไม่มีใบไม้ใหญ่ๆเลยฮะ
โอ้ยจะสนใจนะ ตัวเล็กๆอ้าวเครื่องบินที่ตัวอยู่ไหน
ดูน้อง น้องใส่แต่แพมเพิร์ส โอเค พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วนะคะ
มันอยู่ข้างบน
เดี๋ยวเราขอยุติการไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
Nach Hause เราก็ต้องกลับ
ไว้เจอกัน ครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายเช้าเช้า
Come on.
บ้าบอ ญี่ปุ่นหนึ่งคน